ในเมื่อเราพูดถึงในมุมของนักวิจัยนะคะ จะสอบถามนิดนึงค่ะ อนาคตของนักวิจัยหรืองานวิจัยในทางด้านเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยจะพัฒนาไปทางทิศทางไหนคะ
อันดับแรกเราต้องเริ่มจากความร่วมมือก่อนต้องเรียนว่าประเทศเราเป็นประเทศที่เริ่มต้นในเรื่องอวกาศอวกาศเป็นเรื่องที่ไกลแล้วก็แพง เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปโดยตัวคนเดียวเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีความร่วมมือระหว่างภาครัฐด้วยกันเองเช่นกองทัพอากาศกับจิสด้ากับมหาลัยต่างๆบริษัทเอกชนในประเทศเช่นไทยคม CP ต่างๆเหล่านี้เกื้อหนุนกันก่อนในส่วนของในประเทศ ส่วนที่2ก็คือพันธมิตรต่างประเทศประเทศที่เขามีขีดความสามารถด้านอวกาศเช่นฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียนะครับก็เราสามารถแสวงหาความร่วมมือได้แล้วเราก็จะก้าวกระโดดตรงนี้ไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดแล้วก็สิ่งที่ต้องเกิดอย่างเป็นรูปธรรมคือ ต้องเริ่มจากโครงการเล็กๆงบประมาณไม่สูงและที่สำคัญต้องมีความเป็นไปได้สมมุติว่ากองทัพอากาศอาจจะทำโครงการวิจัยสร้างดาวเทียมขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริง นะครับโดยมีพื้นฐานจาก Engineering Model ที่เราได้ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ย เป็นดาวเทียมอาจจะเป็นลักษณะของ CubeSat เล็กๆนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นไปในอวกาศหรือ ทำแค่ payload ก็ได้เช่นทำกล้องหรือทำเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ไปฝากไว้กับดาวเทียมของประเทศอื่นแล้วก็ส่งขึ้นไปด้วยจรวดของเขา ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นซึ่งตรงนี้ผมก็อยากจะให้ทางกองทัพอากาศได้พยายามเพียรกลับมาแต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับเรื่องของคน คนต้องมีแรงบันดาลใจมี inspiration น้องๆคนรุ่นหลังเนี่ยเป็นคลื่นลูกใหม่เนี่ยต้องมีแรงบันดาลใจมีความฝันนะครับแล้วก็ศรัทธาในความฝันเมื่อมีความศรัทธา believe in dream แล้วเนี่ย you ก็ will go to the future fly me to the moon สามารถไปดวงจันทร์ได้ ขอให้มีความฝันที่ชัดเจนแล้วก็เอาความฝันมาเขียนมีพลังอันแน่วแน่กับ infrastructure ที่เรามีอยู่ authority ที่เรามีอยู่ องค์ความรู้ที่เรามีอยู่
ปัจจุบันผลงานที่เราได้พัฒนาขึ้นค่ะ ได้รับภารกิจทางด้านไหนที่เกี่ยวกับของกองทัพบ้างคะ
งานวิจัยของเราที่เป็นของสวอเอง ตอนนี้ภารกิจที่เราชัดเจนเป็นรูปธรรมเช่นสถานีรับสัญญาณดาวเทียมภาคพื้นติดตั้งอยู่ที่กองกิจการอวกาศเราสามารถ track ดาวเทียมที่อยู่ในชั้นวงโคจรต่ำหรือเรียกว่า LEO เนี่ย ได้ประมาณสัก50 ดวงต่อวันเราสามารถ communicate กับดาวเทียมเหล่านี้ได้ด้วย antenna ที่เราสร้างเอง circuit board ที่เราทำเองโปรแกรมการ control ที่เราเขียนขึ้นมาเองอันนี้เราสามารถ support ภารกิจการวิจัยนะครับ 2 เรามีการเขียนโปรแกรมในการจำลองการเคลื่อนตัวของดาวเทียมรอบโลกเราสามารถ predict ดาวเทียมจำนวนทั้งเรียกเป็นหมื่นดวงจากค่า TLE นะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ predict ได้นอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำโครงการจรวดพื้นสู่อากาศเป็นการจำลองจรวด Falcon 9 ของคล้ายๆของ Elon Musk นะครับอยู่ที่กองกิจการอวกาศเราสร้างตัว rocket ขึ้นมาแล้วในตัว rocket ตัวนี้ก็เขียนโปรแกรม Flight Control ขึ้นมาทำฮาร์ดแวร์จำลองจรวด reuse ส่งขึ้นไปแล้วลงมาจอดที่เดิมตอนนี้เรากำลังทำอยู่นอกจากนั้นตอนนี้ ที่สวอ.กำลังพัฒนาคือ ดาวเทียมนภา 3 MD M มาจาก Micro D Develop อยู่ที่กองกิจการอวกาศนะครับ ตอนนี้เรากำลังประกอบกล้องเข้ากับตัว board control แล้วก็มีตัวส่งสัญญาณด้วยคลื่นความถี่วิทยุ เป็นการพัฒนาของน้องๆ สวอครับ ตอนนี้เราทำอยู่
ตอนนี้อวกาศเราเทคโนโลยีอวกาศของกองทัพอากาศเราอยู่ในระดับไหนถ้าเทียบกับอาเซียนหรือว่าเทียบกับ ในที่อื่นกันแล้วกันค่ะ
ถ้าในอาเซียนถ้านับว่าพึ่งพาตนเองนะพี่ว่าเราคือ the best อะ
ว้าว the best
ถ้าใช้คำว่าพึ่งพาตนเองนะ made in คนในประเทศล้วนๆนะ
อ่ะไม่อินไทยอ่า
ไทยหรือ made in สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซียเวียดนาม
อ่า
พี่ว่าเราคือ the best นะณเวลานี้ในอาเซียนนะ ไม่นับการซื้อเทคโนโลยีเลยนะ ถ้านับว่าเริ่มต้นจากศูนย์เลยอะเขียนโปรแกรม ซอฟต์แวร์ทำฮาร์ดแวร์เองนะครับ ทดสอบระบบเอง พี่ว่าเราคือ the best อะ